สวัสดีครับ RaceChip Thailand นะครับ ผมโจ๊ก RaceChip ก็จะมานำเสนอกล่องในแต่ละรุ่นของ RaceChip เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ แล้วณตอนนี้เทคโนโลยีของ RaceChip เนี่ยเขาได้พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะฮะแล้ววันนี้มีไฮไลท์ก็คือตัวที่ขายดีที่สุดของ RaceChip จะเป็นตัวไหน จะมีคุณสมบัติยังไง เดี๋ยวเรามาแนะนำกันนะอ่ะก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า RaceChip เนี่ยก็คือกล่องเพิ่มแรงม้าให้กับรถยนต์นะครับที่มีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบหรือดีเซลเทอร์โบนะครับย้ำว่าเป็นรถที่มีเทอร์โบซึ่งณปัจจุบันทุกวันนี้รถแทบจะทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อก็ทำออกมาเป็นเทอร์โบหมดแล้ว และรวมไปถึงรถที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับก็คือเครื่องยนต์แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าพ่วงทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม นะครับ Porsche นะที่เราขายกันอยู่เยอะๆนะก็สามารถใส่ RaceChip เพิ่มความแรงเข้าไปได้อีก สินค้าของ RaceChip นะครับเรามีทั้งหมดอยู่ สี่ รุ่นด้วยกันนะครับก็คือมี RaceChip S RaceChip อาร์ เอส RaceChip จี ที เอส แล้วก็ RaceChip จี ที เอส Black ซึ่งในแต่ละรุ่นเนี่ยขนาดของกล่องแล้วก็ชิป อี ซี ยู การประมวลผลเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับมันเลยทำให้ส่งผลต่อพละกำลังหรือความแรงที่จะได้เพิ่มมากขึ้นของรถยนต์ของคุณด้วยนะครับแต่วันนี้นะสิ่งที่เราจะมาดูกันนะครับเราจะมา unbox กล่อง RaceChip จี ที เอส Black ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในเมืองไทยเลยนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าภายในกล่องของ RaceChip จี ที เอส Black นี้นั้นได้อะไรมาบ้างโอเคอ่ะมาเริ่มจากการเปิดกล่องออกมานะครับแพคเกจจิ้งก็จะมีเป็นแบบสองชั้นนะครับมี cover ตัวนอกนะครับอ่ะแกะ cover ตัวนอกออกมาก่อนนะครับก็จะเป็นกล่องขาวๆแบบนี้อ่ะนี่ปึ๊บเปิดออกมาแล้วนะครับก็ภายในนี้ก็จะมีกล่องนะครับขนาดใหญ่อยู่พอสมควรเลยประมาณเกือบเกือบฝ่ามือหนึ่งนะฮะกล่องตัวนี้คือกล่อง RaceChip จี ที เอส Black ซึ่งมีชิปประมวลผลสูงสุดเร็วที่สุดดีที่สุดของ RaceChip นะครับซึ่งเจ้า RaceChip จี ที เอส Black เนี่ยใส่ได้ตั้งแต่รถบ้านซีดานทั่วไปเลยนะครับจนไปถึงรถซุปเปอร์คาร์นะอย่าง Porsche McLaren ผมก็เคยใส่เจ้า จี ที เอส Black ตัวนี้เนี่ยให้กับรถเหล่านั้นมาแล้วนะครับซึ่งโอเค ก็วัสดุของเขานะฮะ กันน้ำทนความร้อนนะครับ สามารถอยู่ในห้องเครื่องได้เลยนะ ไม่พังไม่บุบน้ำไม่เข้านะฮะ ซึ่งโอเค ก็ตัวกล่องก็จะมีหน้าจอบอกตัวเลขเป็นดิจิตอล นะระดับความแรงซึ่งปรับได้ทั้งหมด เจ็ด ระดับนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มบวกลบ นะครับ อยู่ตรงนี้สามารถกดปรับความแรงเองได้เลย และนอกเหนือจากนั้นเนี่ย ก็ จะมีชุดสายไฟ นะฮะ ซึ่งชุดสายไฟตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับสำหรับเครื่องยนต์และยี่ห้อนั้นๆ ไม่สามารถเอามาใส่แบบรวมกันได้หรือปนกันได้นะฮะ วิธีการติดตั้งนะครับ เราก็จะ นี่ชุดสายไฟตัวนี้นะฮะหัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะมีลักษณะที่เหมือนกันกับที่เครื่องยนต์เลยนะครับ วิธีการติดตั้งเราก็จะถอดปลั๊กจากเครื่องยนต์ออกนะฮะซึ่ง เมื่อถอดปลั๊กของเครื่องยนต์ออกแล้วเราจะเสียบปลั๊กของ RaceChip เข้าไปแทนนะฮะแล้วก็เอาปลั๊กของเครื่องยนต์เนี่ยเสียบเข้ากับหัวบายพาสของ RaceChip ที่ให้มานะฮะ เมื่อต่อเข้าไปแล้วเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็ จะนำมา ต่อกับกล่องปุ๊บอ่า นะฮะเป็นตัวล็อกเรียบร้อยนะ ให้โปรแกรมจากกล่องเนี้ยอ่านค่าผ่านเซ็นเซอร์เข้าไปสู่ อี ซี ยู นะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยถูกสั่งการร่วมกันระหว่าง อี ซี ยู กับ RaceChip นะฮะซึ่งข้อดีก็คือ RaceChip ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นของเครื่องยนต์นะครับถ้าคุณขายรถหรือไม่อยากใช้มันแล้วหรือซื้อรถใหม่มาอยากจะเปลี่ยนเอาไปใส่คันใหม่นะครับโดยที่เอาสามารถเอามารีโปรแกรมกับเราได้และซื้อชุดสายไฟใหม่นะครับเพียงไม่กี่พันบาทเราสามารถถอดออกได้เลยนะครับเมื่อเราถอดออกรถเนี่ยก็จะกลับไปเป็นค่าเดิมของโรงงานนะฮะซึ่งง่ายมากแค่ปลายนิ้วอะนะก็คือเราแค่ถอดสายเซ็นเซอร์ออกรถเราก็กลับสู่สภาพปกติแล้วได้เห็นกันไปแล้วนะครับกับการ unbox เจ้ากล่อง RaceChip จี ที เอส Black นะฮะสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจในสินค้าของ RaceChip นะครับสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นไว้ให้อยู่นี้นะฮะถ้าสงสัยว่าเอ๊ะรถคุณจะใส่ได้ไหมแรงม้าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับทีมงานของเรายินดีที่จะให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านที่อยากเพิ่มความแรงให้กับรถยนต์นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
And in the driveway.